สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินแปลงสวยวิวภูเขาล้อมรอบนะคะ บรรยากาศนี่ปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ บ้านสวนวิวภูเขาพร้อมที่ดินเนื้อที่ สองร้อยเก้า ตารางวาค่ะ ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน บนพื้นที่นะคะเป็นบ้านไม้ยกพื้นค่ะ มีหนึ่งห้องนอน มีห้องน้ำนะคะ และมีบ่อบาดาลค่ะ หนึ่งบ่อด้วยนะคะ สามารถใช้น้ำทำประโยชน์พื้นที่ รดน้ำต้นไม้นะคะ รดสวนอะไรประมาณนี้นะคะ ได้สบายๆเลยค่ะ บ่อบาดาลน้ำออกดีด้วยนะคะ อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์ค่ะ มีล้อมรั้วไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นรั้วลวดหนามค่ะทุกท่าน กั้นแนวเขตชัดเจนนะคะ ที่สูงค่ะ เป็นที่ไร่น้ำไม่ท่วม อยู่ในชุมชนและมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ภายในบ้านสวยพร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ พร้อมกับบรรยากาศดีๆนะคะ วิวสวยแบบนี้เลยนะคะ ทำไร่ ทำสวน ทำบ้านพักตากอากาศได้ค่ะ ทำโคกหนองนาอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกท่าน การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ เดินทางจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ห่างจากตัวเมืองเลาขวัญโรงพยาบาล ศูนย์ราชการประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี สองร้อยเก้า ตารางวา บ้านหนึ่งหลังพร้อมกับที่ดินนะคะ ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาท ท่านใดสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิป มีปักหมุดไว้ให้ด้วยนะคะ พิกัด Google Map ต้องการคุยเพิ่มเติมโทรหาผู้ขายเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เช่นกันนะคะ JK โน ได้ใส่ไว้ให้ทั้งรายละเอียดและช่องทางการติดต่อผู้ขาย เพื่อที่ท่านสนใจนะคะ จะได้โทรไปคุยเพื่อได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้และสามารถนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะ ในวันนี้ JK โน ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ